เธอน่ะรู้ไหมว่าใครๆเขาก็ต้องมีความฝัน อยู่ที่ใครจะทำมันได้ยังไง ถ้าเธอไม่รู้ไม่รู้ว่าเธอจะทำมันได้ไหม ก็แค่ก้าวออกไปทำอย่างที่ใจเธอต้องการ และเธอจะรู้ และเธอจะรู้
วันธรรมดา ฉันให้เป็นวันพิเศษ
ครับผม
วง Lecture Building จริงๆ แล้วมีสมาชิกทั้งหมด
ห้าคนครับผม
ห้าคนแต่วันนี้เขาติดธุระไปสองคนคือมือกลองกับ
กับมือกีตาร์ครับ
มือกลองอ่ามือกลองกับมือกีตาร์นะฮะไม่ได้มาแต่เดี๋ยววันนี้เราก็มีโอกาสได้พูดคุยกับสามคนนี้แล้วก็ถือว่าโชคดีแล้วนะครับแล้วพอหลังจากนั้นเริ่มฟอร์มวงกันขึ้นมา แล้ว เพลงล่ะเป็นเพลงที่เราคิดเองเขียนเองหรืออะไรยังไง
ฮะบทเพลงนะครับในการแรกๆเลยคือผมจะคุยกับออฟตลอดครับ
ครับ
ว่าเออออฟมีเพลงของตัวเองไหมที่เขียนไว้แล้วอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วออฟบอกเอ้ยมี
อ๋อ
นะครับแล้วก็คุยกันเอ้ยหน่อยมาดูหน่อยผมก็ได้ความรู้ดนตรีผมเอ้ยเอ้ยเล่นแนวนี้ดิ
อืม
เนื้อโอเคละเอ้ยเนื้อผ่านนะ
อืมฮึ
ผมก็เลยเอาความรู้ดนตรีเนี้ยใส่ไปในบทเพลงนี้เขาเขียนขึ้นมา
ครับ
ครับก็เลยเกิดเป็นเพลงแรกขึ้นมาครับชื่อเพลงข้ามผ่านครับ
ชื่อเพลง อ๋อขอลายเซ็นก่อนได้ไหมเพราะต้องดังแน่นอนเลย อ๋อพี่อ๊อฟเขียนเองเหรอพี่
ก็คือจริงๆก็คือเขียนเองด้วยแต่ว่าก็เหมือนคอนเซ็ปต์ก็พี่บุ๊กก็จะช่วยเป็นคน
ครับ อ๋อช่วยกันไกด์อ่า
ออกแบบให้ตลอดคือเป็นคนเหมือนกับ อ่า เขาเรียกว่าให้แรงบันดาลใจว่าเนี่ยเราน่าจะแต่งประมาณนี้ยังไงยังไงแล้วก็เป็นคืนมองภาพรวมของวงทั้งหมดแต่เพียงแต่ว่าผมในภาคของเนื้อหาอะไรแบบนี้ครับก็อาจจะ
อ ม อือฮึ ครับ
ช่วยเขียนแล้วก็พี่บุ๊กก็มาช่วยตกแต่งทีหลัง
แล้วพี่ดีมช่วยยืนหล่อๆก็พอละ <laughs> ดูท่าทางพูดน้อยพูดน้อย โอเคแล้วส่วนของสองคนเข้ามาพร้อมกันในทีเดียวไหมหมายถึงสองคนมือกีตาร์กับมือกลองอะฮะหรือว่าเข้ามาคนละครั้งกัน
เข้ามามาคนละครั้งกันครับมือกีตาร์ก่อนครับ
อ๋อ แต่เริ่มเริ่มต้นวงของเราไม่ได้มาจากห้าใช่ไหมฮะมาจาก
แล้วก็ ไม่ไม่ใช่ครับ
มาจากสี่
ใช่ครับ
อ๋อ ครับแล้วทำไมถึงต้องเพิ่ม
เพราะว่า
เงินเงินเยอะเลยอยากแบ่งให้เพื่อนได้ใช้มั่ง
<laughs> ไม่ใช่ครับ คือวงวงผมว่ากระแสวงในช่วงนั้นนะครับแล้วก็กำลังใจทุกคนเนี่ยเต็มพร้อมละ
<laughs> ครับ ครับ
แล้วเราก็นึกถึงว่าเฮ้ยถ้ามีงานเป็นไลฟ์ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เฮ้ยเราต้องมีมือกลองแล้วนะ
อืม
ครับมันจะวงมันจะได้กลมเกลียวมันแน่นขึ้น
ได้แน่นขึ้นก็คือเอาตัวกลองมาเป็นตัวคุมจังหวะให้มันปึ๊กขึ้นหน่อย
ครับ ครับ
อืม เอาละ พอเริ่มมีเพลงแล้ว แล้วทำยังไงหรืออะไรซึ่งรู้สึกว่าเรามีค่ายเพลงชื่อว่า
บุญทาวมิวสิกครับ
Moon Town Music
ครับผม
ทำยังไงอะฮะหรือว่าเขามาเห็นเราหรือเราอะไรช่วยเล่าขั้นตอนนี้หน่อย
เอา นะครับ
ก็ ก็เหมือนกับตอนแรกพอทำเป็นเดม demo ขึ้นมาเพลงข้ามผ่านที่คุยกันไว้ตอนแรกนะครับ
ครับ ข้ามผ่าน ครับ
ก็คือเราก็เลยแบบใช้สื่อครับสื่อออนไลน์อินเทอร์เน็ตทั่วไปเราก็ลองโพสต์ดูโพสต์ตอนแรกก็คือโพสต์ฟังกันเองเพื่อนๆหรืออะไรแบบนี้ครับ
อืม ครับ อื
แล้วพอดีว่ามีจังหวะที่โปรดิวเซอร์คือพี่พี่เอิร์ธรัตนัยของมูนทาว
ม ครับ
เขามีโอกาสได้ฟังพอดีเขาก็เลยติดต่อเรามาแบบเหมือนกับว่าอยากลองสนใจลองร่วมงานกันไหมลองคุยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปในค่าย
ฟัง อ๋อ
ซึ่งเป็นค่ายเปิดใหม่
ดีใจไหมฮะตอนนั้นดีใจไหม
ก็ดีใจครับ
ก็ดีใจครับระดับหนึ่ง
เหมือนกับว่าเขามองเห็นความสำคัญ
ใช่ครับ
แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือศักยภาพของเรามันเริ่มชัดแล้ว
เราอยู่ ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่าหนึ่งเราอยู่ไกลด้วยครับเราเป็นวงจากภาคใต้ด้วย
อืม อือฮึ
ก็เลยแบบดีใจที่มีโอกาสตรงนั้นเพราะว่าปกติแล้วเหมือนกับภาคอื่นๆมักมักจะแบบคือมักจะมีในช่วงภาคกลางภาคอะไรนี้เขาจะแบบ
ได้เปรียบ
ได้เปรียบ
ครับ
อืมแล้วพอหลังจากนั้นเรามีเรื่องราวอะไรเพิ่มขึ้นอีกบ้างไหมระหว่างที่พี่เอิร์ธใช่ไหมฮะ
พี่เอิร์ธ
เอิร์ธอ่าพี่เอิร์ธเรียกเราเข้าไปคุย
พอพอได้เข้าไปคุยใช่ไหมครับได้คุยแผนงานกันว่าวงจะอยู่ประมาณไหนครับ
ครับ ครับ
แต่เขาก็ให้อิสระของพวกเรามากครับ
ครับ
เอาแล้วแต่พวกเราเลยแต่เขาจะคอยดูเรื่องหลายๆเรื่องเพื่อเอ้ยอันนี้เนื้อนี้เปลี่ยนนิดนึงนะ
ครับ อ่าฮะ
ดนตรีอย่างนี้ต้องดังหรืออะไรเงี้ยครับคือคอย produce ให้พวกเราอีกทีนึงครับผม
อืมแล้วเรียกว่าได้มีประกวดมีออกคอนส่งคอนเสิร์ตอะไรไหม
ล่าสุดใช่ไหมครับก็ไปงาน Cat Expo ครับ
Cat Expo ซึ่งงานนี้ค่อนข้างจะ
ใหญ่มากครับ
ใหญ่นะ
ระดับประเทศ
ก็
โหยผมว่าผมขอลายเซ็นตอนนี้ถูกต้องแล้วครับอือฮะ
จริงๆงาน Cat ก็คืองานงาน
กระดาษเอาลายเซ็นมาหน่อยขอลายเซ็นหน่อย
งาน งาน Cat คือถ้าเกิดใครยังไม่ใครไม่รู้ว่าเป็นงาน
ครับ
Fat Fest เก่าครับ
อืมช่วยช่วยอธิบายหน่อยฮะเผื่อเพื่อนๆฟังอยู่อาจจะไม่เข้าใจ
ครับงั้น
อธิบายถึงงานนี้หน่อยฮะ
เอาออฟไปก่อน
นักฟังเพลงก็ปกติจะมีนักฟังเพลงในคลื่นวิทยุออนไลน์อยู่
ครับ
ชื่อแฟตแฟตนะครับแฟตเรดิโอแต่ตอนตอนนั้นเขาบูมมากแล้ว
ครับ ครับ
ก็คือทุกคนที่ต้องการเป็นศิลปินอิสระสามารถส่งเพลงไปในรายการเขาได้ก็จะมีช่วงช่วงหนึ่งคือเป็นโปรโมทศิลปินอิสระ
ครับ อืม ครับ
เขาจะคัดเลือกมาแล้วก็เล่นในวันหนึ่งอ่ะวันละชั่วโมงเท่านั้นครับก็คือเล่นแล้วก็เพลงไหนที่โดนใจคนฟังเขาก็จะมีคนขอเพลงมาเรื่อยๆก็ทำให้เป็นกระแสขึ้นมามีชาร์ตเพลงขึ้นมาแต่ตอนนี้คือแฟตได้เปลี่ยนเป็นแคท
ครับ อ๋อ เพราะ
เพราะว่าตรงนี้ก็คืออาจจะเป็นการสร้างฐานแฟนเพลงใหม่ครับเพราะว่าเหมือนกับเขาสำเร็จไปจุดนึงแล้วก็อาจจะอยากเปลี่ยนเป็นแคทแล้วก็ตอนนี้เราก็มีโอกาสได้เข้ามา
อ๋อครับ อืม ที่
ส่ง
ที่แคทเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับ แคทก็เปิดให้เขาคอยเชียร์ให้ครับ
ก็คือไปเล่นคอนเสิร์ต
ใช่ครับ
แล้วเขาเรียกว่าติดอันดับจัดอันดับอะไรไหมที่นั่น
ก็เป็นเขาจะแบ่งเป็น ศิลปินบนบนเวทีต่างๆอะไรเงี้ยก็มีศิลปินทั้งเบอร์ใหญ่แล้วก็ศิลปินหน้าใหม่อะไรเงี้ย
อื ม ครับ
คือคือก่อนพวกเราจะได้ไปเล่นใช่ไหมครับเขาจะมีชาร์ตขึ้นมาครับชาร์ตเพลงเป็นเดือนเลยครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เผอิญว่าเพลงของเราเพลงเทศกาลเพลงที่สองนะครับ
ครับ
ได้ติดอันดับสามนะครับอ่าอันดับสามด้วยครับแล้วก็
อืม ไม่เลวไม่เลว
แล้วก็พี่ พี่พี่อะไรนะ พี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์นะครับซึ่งเป็นเป็นเป็น นายหัวใหญ่เลยแล้วกันนะครับ
ครับ
เขาเขาชอบพวกเรามากครับ
ครับ
แล้วก็เราก็ได้โอกาสจากพี่ฤทธิ์เนี่ยครับ
อืม
ได้ไปเล่นงานแคท
ครับ
ครับผม
อ๋อก็พูดง่ายๆว่าเหมือนกับเริ่มไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาระดับหนึ่งแล้ว
ครับ
อันนี้เรียกว่าระดับประเทศเลยนะ
ลองมีโอกาสได้
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ลองเล่นดู
ครับ
อืมแล้ว feedback หลังจากที่ผ่านเวทีตรงนั้นมาเป็นไงบ้าง
feedback คือวันนั้นในงานนะครับมันจะมีผู้ใหญ่มาดูเยอะมากครับในเพราะว่าพวกเราเป็นศิลปินหน้าใหม่
ครับ
ทุกคนชอบมากครับ
ตั้งใจไว้ไหมว่าเดี๋ยวค่ายเพลงต้องเซ็นสัญญา มีไหมคิดไหมคิดมั่งนะ
อืม ก็ตอนนี้เราเราก็อยู่ในมูลเท้าอยู่แล้วครับใช่ครับเราอยู่มูลเท้า
ยอมรับเลยคิดมั่งนะ <laughs> ใช่ไหมคือ อ่าก็อยู่บนทางคืออย่างนั้นเราก็มองว่าเฮ้ยการเปิดตัวครั้งนี้เนี่ย
ครับ
มันต้องทำให้เส้นทางชีวิตทางสายดนตรีของเราเนี่ยต้องโตขึ้นแล้ว
ครับ
ชัดขึ้นแล้ว
ครับ
แล้วพอผ่านตรงนั้นมา กลับมาสงขลาอีก
ครับ
แต่เรียกว่าเพลงที่ปล่อยก็คือมีอยู่สามเพลง
ใช่ครับ
อย่างนี้เนี่ยมันเป็นคำถามแบบ คนไม่รู้เลยนะแล้วเรามองถึงอนาคตนักดนตรีได้ยังไงว่ามันจะโอเคหรือไม่โอเคเพราะว่า มันก็เหมือนสิ่งที่ยังไม่แน่นอนน่ะ
ฮะ
ใช่ไหมฮะคือ ยังไม่มีการเข้าค่ายชัดเจนเซ็นสัญญาออกอัลบั้มหรือว่ามีคอนเสิร์ตเราคิดยังไงกับตรงนี้ฮะ
เปิดประตูในโลกกว้างใหญ่ ตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่
บริษัท Improvise Photographer and Editor Service ได้รวบรวมทีมงาน production มืออาชีพที่เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ ด้วยการทำงานที่เป็นเอกลักษณ์ เราพร้อมให้คำปรึกษา ออกแบบ และผลิตผลงานทางด้าน production ที่มีความสร้างสรรค์ แตกต่าง โดดเด่น สะดุดตาและมีคุณภาพให้แก่คุณ ไม่ว่าจะเป็นสื่อการนำเสนอหน่วยงานหรือองค์กร การนำเสนอที่แสดงถึงภาพลักษณ์ของระบบการทำงาน การแนะนำสินค้าและโฆษณา การออกแบบสื่อการนำเสนอหรือ video presentation ที่จะช่วยบันทึกภาพความสุขและความประทับใจความรักของคู่บ่าวสาว สื่อวิดีโอ หนังสั้น โลโก้ สื่อมัลติมีเดียและสื่อในรูปแบบต่างๆ รวมถึงรูปแบบการจัดงานนอกสถานที่ในรูปแบบที่คุณต้องการ